TOYSMON สวัสดีครับ พบกับ TOYSMON อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะฮะเราก็อยู่กับ S.H.Figuarts Ultraman Mebius แล้วนะฮะ คือ Ultraman Mebius เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบมากๆในตระกูลอุลตร้าแมนนะ แล้วก็ทำให้ผมเนี่ยกลับมาดูอุลตร้าแมนก็เพราะตัวนี้แหละ เลยกลับมารีวิวอุลตร้าแมนให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนั่นเองนะครับ แล้วก็กล่องนี้เรียกได้ว่ารอคอยกันมานานมากๆนะฮะ จริงๆแล้วมันออกมาได้สักพักแล้วฮะแต่ว่าผมได้มีโอกาสเพิ่งหยิบมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านในของกล่องกันเลยดีกว่าครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับพร้อมแล้วก็ลุย และนี่นะฮะก็คือทั้งหมดของกล่องอุลตร้าแมนเมบิอุสนะฮะก็จะประกอบไปด้วยตัว main หลัก body นะฮะก็คืออุลตร้าแมนเมบิอุสนั่นเองมีมือให้เปลี่ยนอีก 5 คู่รวมถึงมือกำนะครับที่ติดอยู่กับตัวอยู่แล้วนะครับก็เป็น 6 คู่ Color Timer สีแดงนะครับแล้วก็มีเมเบียมเบลสนะฮะอยู่ด้านนี้เลยแล้วก็เมเบียมชูดนะครับทั้งหมดของกล่องอุลตร้าแมนเมบิอุสก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าไม่เยอะไม่มากนะฮะเรียกว่าพอดีเลยดีกว่านะครับ และนี่คือตัวของอุลตร้าแมนเมบิอุสนะฮะบอกเลยว่าก็ยังมีความเป็นมาตรฐานของ Figuarts อุลตร้าแมนนะครับก็มีสีตกไปบ้างนะฮะสีถลอกบ้างผมโดนก็คือตรงนี้นิดหน่อยนะฮะตรงก้นของเขานะครับสีเงิน ลงสีไม่ครบนิดเดียวนะครับแล้วก็ มีตรงนี้นะฮะตรงเกือบบริเวณเป้าของอุลตร้าแมนเมบิอุสนะฮะ ก็นิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นมาตรฐานของตัว Figuarts อุลตร้าแมนอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เคยเล่นมานะฮะจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยแทบจะไม่ได้เก็บอุลตร้าแมนนะฮะนี้ได้มีการโละไปบ้างแล้ว New Gen ตอนนี้คือผมไม่มีแล้วผมแทบจะเหลือแต่พวก TDG ที่เก็บไว้นะครับแล้วก็ได้ตัวเมบิอุสมานั่นเองนะครับอ่ะเรามาดู detail ของอุลตร้าแมนเมบิอุสกันดีกว่านะครับนี่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะฮะในส่วนของดวงตาด้านบนนะครับก็จะมีตัดเส้นสีดำนี่ฮะนิดนึงด้วยนะครับก็ถือว่าตัดมาได้ไม่เด่นมากก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะเพราะบางทีบางตัวมันแบบมีหนาไปมีอะไรไปด้วยฮะก็อุลตร้าแมนเมบิอุสก็ถือว่าทำออกมาได้โอเคมากๆนะฮะสีหลักของอุลตร้าแมนเมบิอุสนั่นก็คือสีแดงนั่นเองนะครับนี่ฮะด้านหน้าของเขาจะมีผ่ามาตรงกลางนะครับคือสีแดงในส่วนของตานะครับจะเป็นสีขาวขุ่นนะครับ นี่ฮะด้านข้างเนาะ ด้านหลังนะครับ แล้วจะมีสีทองตรงบริเวณไหล่นะฮะนะครับนี่ตรง color timer ก็สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของจุดต่างๆก็นี่ฮะจุดขยับของอุลตร้าแมนเนี่ยแน่นอนเลยว่ามันจะไม่มี biceps นะฮะแต่ว่ามันก็ยังหมุนได้แบบนี้แล้วก็ถูกชดเชยมาด้วยการที่ หมุนตรงนี้ได้นะครับ สำหรับใครที่เล่นอุลตร้าแมนก็น่าอยู่แล้วนะครับนี่ฮะตรงอกสวยงามมากๆนะฮะ เอวนะครับ ในส่วนข้อระวังอุลตร้าแมนอยู่แล้วคือส่วนขาของเขานะครับตัวที่จะมีแหลมๆงอกขึ้นมาแบบนี้ นะฮะแน่นอนเลยว่าการที่เราจะขยับ ขาไปข้างหน้าเนี่ยรับรองได้ว่ามันจะมีการขูดกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับดังนั้นก็เล่นให้อย่าง ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะครับในส่วนของจุดขยับตรงนี้ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับน่าจะเล่นไปสักพักเดี๋ยวค่อยเจอตำหนิกันอีกทีหนึ่งประมาณนี้ฮะแต่ว่าสีตำหนิต่างๆก็เป็นมาตรฐานของอุลตร้าแมนอยู่แล้วเนาะ เอาละฮะเดี๋ยวเราจะมาดูจุดขยับกันนะครับเริ่มจากส่วนหัวเราจะไปเร็วๆกันหน่อยนะครับก็นี่ฮะหมุนได้ปกติอยู่แล้วเนาะ รอบทิศนะครับการก้มของบริเวณหัว นะฮะการเงยฮึบ ประมาณนี้ นะครับบวกกับถ้าเกิดจะบินก็ นี่แหงนมานิดนึงก็ได้เนาะประมาณนี้ นะครับในส่วนของหัวประมาณนี้นะ เอี้ยวหัวขยับหัวได้ปกตินะครับแขนบ้างนะครับแขนมันจะไม่มี biceps เหมือนที่บอกนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเล่นมันก็นี่ฮะขยับกลางแขนได้แบบ90องศานะฮะ ประมาณนี้ นะครับ แขนอุลตร้าแมนก็จะมี นี่ฮะ butterfly joint นะครับ ให้เพื่อให้ขยับในการปล่อยลำแสงในส่วนของข้อพับก็เหมือนเดิมนะครับขยับได้2จังหวะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกฮะตรงนี้มันหมุนได้เนาะ เวลาทำท่าปล่อยลำแสงนะครับประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของมือก็หมุนได้ปกตินะฮะ นะครับประมาณนี้ในส่วนของแขนเนาะไม่น่ามีอะไรหรอกก็ขยับได้ปกติเนาะ เอวเหมือนเดิมฮะ เอี้ยวตัวอะไรได้นะฮะแต่ว่าการก้มเนี่ยจะก้มได้นิดเดียว นี่ฮะ แต่ว่าจะไปเน้นในการเงยมากกว่านะครับ เพื่อจะเหมือนกับรองรับท่าบินของเขานั่นเองนะครับส่วนของ body นะฮะส่วนเอวเนี่ยมันค่อนข้างจะบิดไม่ค่อยได้นะดูดิฮะมันจะแบบ นิดหน่อยอ่ะนิดเดียวนะครับนี่ฮะในส่วนของตรงนี้ด้วยปึ๊บนี่ฮะบริเวณ ซี่โครงตรงเนี้ยมันจะบิดได้แบบน้อยมาก นะฮะ และนี่คือเป็นแบบมาตรฐานของอุลตร้าแมนจริงๆอ่ะมันแบบขยับตรงเนี้ยได้ลำบากมากๆเลยฮะ นะแต่ว่าก็ยังเอี้ยวซ้ายขวาได้นะแต่ว่าให้มันบิดบิดบิดไปเลยอ่ะมันได้แค่นี้ ในส่วนของขาระมัดระวังนิดนึงถึงแม้จะบอกว่าดึงได้แต่ว่าความรู้สึกผมอ่ะมันเหมือนดึงไม่ได้เลยแต่มันได้แบบแค่เนี้ยแล้วขยับปึ๊บเนี่ยไปข้างหน้า ประมาณนี้แต่ถามว่าอยู่ท่าได้นานๆหรือว่าเราเล่นเล่นไม่ระวังอ่ะคือตรงเนี้ยมันมีรอยเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่ามันขูดกับตรงนี้ มันมีวิธีแก้คือแบบเราลองไปฝน เอาอาร์คไนท์ลองเหลาๆดูก็ได้ฮะให้มันมี กว้างขึ้นให้มันดูกว้างขึ้นให้เป้ามันกว้างขึ้นแล้วขยับมันอาจจะดู smooth กว่าหรือว่าการขยับคือมันจะไม่ขูดกับตัวตรงแหลมๆตรงนี้ฮะไปด้านข้างนะครับ ประมาณนี้ ก็คือกดลงนิดนึงอะฮะเพื่อให้มันแบบ ไม่ให้มันขูด กัน นะฮะแต่ถามว่าปลายทางมันขูดมันก็น่าจะขูดกันแหละนะฮะฮึบนี่ฮะงอเข่า นะครับ หมุนได้นะฮะปกติเลยตรงนี้ นะฮะหมุนได้รอบทิศเนาะตรงนี้ นะครับไปข้างหลังประมาณนี้ครับ จุดขยับของช่วงของขา ในส่วนของตรงขาตรงนี้ก็หมุนได้ปกตินะฮะท่อนขาเนาะ อย่างที่บอกฮะระวังตรงนี้ขูดด้วยนะครับเพราะว่าเล่นไปเมื่อกี้ก็เริ่มมีแล้วยกขานะก่อนที่จะมา test ในช่วงที่ test จุดขยับนะฮะของตัวนี้ก่อนที่จะมาถ่าย ประมาณนี้ฮะสำหรับจุดขยับของอุลตร้าแมนเมบิอุสเนาะส่วนของที่มาด้วยนะครับและนี่คือ detail ของเมเบียมชูดนะครับก็จะมีมืออยู่ตรงนี้นะฮะก็คือเปลี่ยนมือปกติเลยแล้วก็ลำแสงนะครับเป็นแบบนี้ซึ่งมันจะมี detail ด้วยนะฮะแบบนี้ฮะแสงมัน มาเรืองมาลางอยู่นิดนึงนะ ฮะถือว่าทำออกมาได้สวยงามเหมือนกันนะครับนี่ฮะตรงนี้ก็จะแหลมนิดนึงนะฮะเอาจริงมันทิ่มได้นะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ในส่วนของ Mebium Blaze นะครับก็นี่ฮะเป็นสีคล้ายๆกันกับ ลำแสงของเขาเลยนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้มีรายละเอียดข้างในนะฮะจะเป็นแบบเพียวๆแบบนี้ใสๆนะครับสีเดียว วิธีการเปลี่ยนก็ดึง Mebius Base ออกมาจากด้านข้างนะฮะที่อันเก่าแล้วก็เอาตัวนี้ใส่แทนเข้าไปได้เลยนั่นเองนะครับในส่วน Color Timer นะครับก็จะแกะด้านล่างออกมาก่อนนะครับจากนั้นก็ดึงอันเก่าออกมาได้เลยนะครับแล้วก็เสียบใส่เข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ปิดส่วนด้านล่างก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยน Color Timer นะครับของ Ultraman Mebius เนาะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว S.H.Figuarts Ultraman Mebius นะฮะบอกเลยว่าถ้าใครเป็นแฟนของ Ultraman Mebius หรือว่าชื่นชอบ Ultraman Mebius นะฮะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครแบบเก็บแบบครบๆนะฮะพี่น้องอุลตร้ารวมถึง Mebius ด้วยผมว่าฟินเอามากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้จุดขยับต่างๆก็เป็นมาตรฐานของซีรีส์อุลตร้าแมนอยู่แล้วฮะสำหรับ Figuarts QC สีก็เหมือนเดิมนะฮะไม่ได้ perfect อยู่แล้วครับแต่อันนี้ก็เหมือนกับเล่นกล่องสุ่มแล้วกันว่าใครจะได้ตำหนิมากหรือน้อยนะครับสำหรับอุลตร้าแมนเมบิอุสจุดขยับต่างๆก็ยังซีเรียสเรื่องขาเหมือนเดิมฮะมันจะมีการขูดกันเกิดขึ้นก็เล่นกันอย่างระมัดระวังกันนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการรีวิวอุลตร้าแมนเมบิอุสเอาละฮะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอุลตร้าแมนเมบิอุสตัวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม TOYSMON นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับสำหรับอุลตร้าแมนเมบิอุสต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน วู้ Toysmon.